จิกเข้าหาครับ ด้านยอดขุนศึกพยายามจะทิ้งด้วยหมัดตามด้วยศอก นี่ครับเน้นที่หมัดซ้ายครับฟันด้วยศอกซ้ายฟันด้วยศอกซ้ายอีกทีแตกหรือยังครับมีเสียงฮือฮามาแบบนี้เอาละครับ จังหวะตีวงในเหมือนจะแตกแล้วนะครับทางด้านเจ้าโจนาธานเบตครับ
ไปครับแล้วครับกรรมการต้องพึ่งคุณหมอครับขอความคิดเห็นหน่อยหนึ่ง้
โอ ยนี่แหละครับช่วงสำคัญวัดใจแพทย์สนามครับช่วงพบแพทย์ครับ โอ้เดี๋ยวต้องดูว่า อนุญาตไม่อนุญาตอะไรโอ้โห ยังได้ครับยังได้แม่ไกลหัวใจครับแผลแบบนี้
นี่นะครับได้ไปต่อครับโจนาธานยังมีความหวังขึ้นมา
Fight Super Bonus
หัวหน้าค่ายเดินทางมาด้วยตัวเองครับ
นี่ครับมาให้กำลังใจศิษย์เอกครับแล้วครับของทันทีโจนาธานจับแล้วก็เสียบครับทำท่าจะยั้งอาชีพของทางด้านยอดขุนศึกมาตั้งต้นเกม
เอาละครับพยายามจะกดลากมาเสียบด้วยซ้ายแม่โจนาธานก็มาจากแคมป์ดังอย่างไทเกอร์มวยไทยครับเป็นแคมป์ใหญ่ที่เกาะภูเก็ตครับ นะครับกรรมการพิพัฒน์ต้องแยกออกมาตั้งเกมกันอีกครั้งครับ
นักชกจากอังกฤษครับโจนาธาน พยายามบวกหมัดครับทางด้านยอดขุนศึกหาจังหวะเสียบครับ
นะครับ
เสียบ
พยายามจะเสียบขวาครับเจอกันเหนียวจริงๆครับโจนาธานกดคอเจ้ายอดขุนศึกไว้ได้ครับนี่ครับเสียบมาพยายามจะนัวเนียอยู่ที่วงในครับเป็นนักชกต่างชาติที่ทำวงในได้ดีครับ
นี่นะครับถนัดเกมวงในครับโจนาธาน ไปประมาณนี้ยอดขุนศึกยังหาจังหวะเสียบแทบจะไม่ได้ครับ
นะครับถีบขวาจิกเข้าหาครับ ด้านยอดขุนศึกพยายามจะทิ้งด้วยหมัดตามด้วยศอก นี่ครับเน้นที่หมัดซ้ายครับฟันด้วยศอกซ้ายฟันด้วยศอกซ้ายอีกทีแตกหรือยังครับมีเสียงฮือฮามาแบบนี้เอาละครับ จังหวะตีวงในเหมือนจะแตกแล้วนะครับทางด้านเจ้าโจนาธานเบตครับ
แค่ยกที่หนึ่งครับได้รับบาดแผลไปที่ระลึกครับโจนาธานเอาละครับยอดขุนศึกได้ใจทันที
โอ้โห นี่ครับบริเวณหน้าผากนะครับหน้าผากซ้ายของทางด้านโจนาธานครับ ยอดขุนศึกตีด้วยซ้ายโจนาธานพยายามจะคล้องสู้ในอีกครั้งครับ นี่ครับดวลเดือดที่วงในเป็นหลักครับโจนาธาน เอาละครับตีด้วยขวาครับยอดขุนศึกแทงซ้าย โอ้ผัดกันรุกผัดกันรับแล้วครับ
นี่นะครับเหลี่ยมเข่าโจนาธานวันนี้สู้กับยอดขุนศึกได้สบายสบายครับเอาละครับกรรมการต้องพึ่งคุณหมอครับขอความคิดเห็นหน่อยหนึ่ง้
โอ ยนี่แหละครับช่วงสำคัญวัดใจแพทย์สนามครับช่วงพบแพทย์ครับ โอ้เดี๋ยวต้องดูว่า อนุญาตไม่อนุญาตอะไรโอ้โห ยังได้ครับยังได้แม่ไกลหัวใจครับแผลแบบนี้
นี่นะครับได้ไปต่อครับโจนาธานยังมีความหวังขึ้นมายอดขุนศึกเอาแล้วครับพยายามย้ำไปที่แผลเดิมครับพยายามเปิดแผลเพิ่ม
เอาละครับ วงในบิดมาตีอีกแล้วครับโจนาธานอาวุธมวยนั้นไม่ได้แพ้หรือว่าไม่ได้เป็นรองครับแต่ว่าเกิดแผลแตกเท่านั้นเองครับที่บริเวณขมับนะครับทางด้านขวา
นี่แหละแค่มีตำหนิที่ขมับครับแต่อาวุธโดยรวมนี่สู้ได้สบายสบายครับโจนาธาน
เอาละครับกับปั้นซ้ายวางด้วยแข้งซ้ายแม่เลือกไปที่วงนอกเลยครับยอดขุนศึกทิ้งด้วยศอกซ้ายอีกครั้ง จับในมายอดขุนศึกแม่เป็นโจนาธานที่ตีก่อนครับลากมาเด้งด้วยขวา ตีด้วยซ้ายเติม
โอ้ขยันเติม
นี่นะครับนัวเนียที่วงในเลยครับพี่น้อยครับ
นี่ครับวงในนี่สู้ได้ครับตอนนี้โจนาธานเหลี่ยมปล้ำเหลี่ยมกระตุกนี่แม่วันนี้คู่ขี้ใกล้เคียงครับ
โอ้ถึงพลิกถึงขิงครับตอนนี้เลือดนั้นไปเปื้อนที่ใบหน้าหล่อๆของเจ้ายอดขุนศึกซะแล้วครับ หมดยกที่หนึ่งครับพักกันแป๊บเดียว บาดแผลครับ บริเวณขมับทางด้านขวามือนะครับของทางด้านโจนาธานเบตจากอังกฤษครับ หมอบอกว่าเป็นบาดแผลที่ค่อนข้างยาวแต่ว่าเมื่อแพทย์พิจารณาแล้วนะครับสามารถชกต่อได้ครับ นี่ครับเกมนั้นเป็นวงในครับที่ทางด้านโจนาธานพยายามจะเล่นงานนักชกรุ่นน้องครับ ดูครับแต่พอรุ่นน้องเปลี่ยนเกมครับฟันโชว์นี่แตกติดแขนเลยนะครับ เลือดนั้นติดศอกเจ้ายอดขุนศึกทันทีครับ โอ้แล้วดูบาดแผลครับ ยังได้ครับเพราะว่าเลือดนั้นหยุดไหลครับเมื่อแพทย์สนามนั้นเช็ดออก เอาละครับแต่ต้องมาตามกันต่อครับว่าจะยืนระยะต่ออย่างไรครับยกที่2ครับ
นี่นะครับเปิดฉากมาโจนาธานเปิดฉากเข้าหาครับวงในท้าดวลชวนทะเลาะตั้งต้นเกมครับเหลี่ยมปล้ำเหลี่ยมเสียบนำมาใช้งานอีกที
เอาละครับโจนาธานตีด้วยเข่าขวาโอ้นี่แหละครับเป็นมวยต่างชาติที่วงในเหนียวแน่นจริงๆครับ
ต้องยอมรับว่าเหลี่ยมปล้ำนี่เรียกว่าทำได้ดีมากๆครับท่านโจนาธานสายยอดขุนศึกเริ่มแก้เกมมาครับหวดไปเรื่อย
ครับทุบลำตัวตีด้วยขวา พยายามจะคล้องเด้งอีกทีเสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยขวาดูครับเฉิดฉายเลยครับวงในของธนาโจนาธานเบสครับ
นี่แหละพอเล่นเกมขึ้นมาในดูว่าทำได้ดีเหลือเกินครับโจนาธานจังหวะเสียบมาในยอดขุนศึกตอนนี้ยังโต้ไม่ได้ครับ
โอ้ทั้งเหนียวทั้งขยันแต่ตอนนี้ครับยอดขุนศึกต้องเน้นวงนอกครับโอ้โหศอกขวาของโจนาธาน ฟันด้วยศอกขวาซ้ำเข้ามาอีกดอกครับแล้วจับในเสียบซ้ายยอดขุนศึกต้องสู้ในครับ แทงด้วยซ้าย เสียบด้วยซ้ายเติมด้วยขวาแม่ขยันเหมือนกันครับ
นี่แหละครับ เริ่มจังหวะหาจังหวะเสียบได้ครับนั้นได้ขุนศึก ครับอาวุธใกล้เคียงทันที ดูว่าแผลแรกไม่เป็นไรครับอย่ามีแผลสองครับนั้นโจนาธาน
โอ้โหนี่นะครับยอดขุนศึกแกซ้ำมาอีกแล้วตอนนี้เนี่ย แผลนะครับที่โปะด้วยวาสลีนเลือดไหลออกมาอีกแล้วครับท่านโจนาธานนะครับขวางหน้าเอาไว้ครับโจนาธานทิ้งด้วยศอกขวาบ้างครับโอ้ยฟันเล่นงานเจ้ายอดขุนศึกเข้าไป
นี่แหละครับให้รู้ซะบ้างว่าตัวเองก็มีศอกเหมือนกันครับโจนาธานบอกเจ้าขุนศึกคอยเติมศอกมาเรื่อยโจนาธานจับในมาเสียบซ้ายมาเป็นชุดครับเสียบซ้ายแล้วก็สลับฟันศอก
มีมาบ้างเหมือนกันเลยครับไม่ยอมให้นักชกไทยได้ฟันแต่ฝ่ายเดียวครับโจนาธานลูกมาตีด้วยซ้าย ดูแกคล้องครับมาเหมือนนักชกไทยเลยครับ เอาละครับขึ้นบนแทงด้วยซ้ายยอดขุนศึกพยายามจะกดคอแต่แต่งตัวอยู่ครับแต่งตัวนานหน่อยครับโอ้ตีซ้าย โอ้แต่งตัวเหมือนจะไปโรงเรียนเลยครับทางด้านยอดขุนศึกนานไปหน่อยครับ
นี่ แต่งตัวนานไปโดนทางด้านโจนาธานนี่ขยันเสียบขยันซอยครับหาความถี่เข้ามาช่วยครับท่านโจนาธาน
ไม่รู้ว่ายอดขุนศึกเนี่ยแกเมาเลือดของโจนาธานด้วยหรือเปล่าครับ นี่ครับต้องบอกว่าใครที่ดมเลือดใกล้ๆนั้นเป็นลมได้นะครับหลายๆคน
นี่แหละครับยังได้กินข้าวเลือดดูว่าแสลงหรือเปล่าเขาจะขุนศึกเกมทำท่าจะเหนื่อยลงไป
นะครับซ้ายของทางด้านยอดขุนศึกทิ้งด้วยมาตาม โจนาธานขยับหลอกแล้วขวาแทง นะครับเสียบด้วยซ้ายยอดขุนศึกพยายามจะกดในแต่กว่าจะมาครับโจนาธานแกไป4ไป5ครับเอาละครับกดอีกครั้งแล้วตีด้วยเข่าขวาก่อนจากมุมระฆังครับ
โอ้นี่แหละครับยกซ้ายยกขวาของโจนาธานจังหวะแทงของแกนี่เรียกว่าไหลลื่นดีเหลือเกินครับวันนี้
เอาละครับมาเปิดหัวคู่แรกนั้นถูกอกถูกใจแฟนมวยพันดุนี่แหละครับท่านผู้ชมคือความมันระดับโลกครับกำปั้นซ้ายปักหลักแรกแล้วนะครับทางด้านโจนาธานยอดขุนศึกปักด้วยศอกเอาเซ ซ้ำมาแล้วครับพยายามจะเสริมพยายามจะเติมศอกซ้ายอีกครั้งของยอดขุนศึกมาระฆังช่วยซะก่อนครับหมดยกที่2ครับ โอ้มีช็อตสำคัญตลอดครับเกมการชกคู่นี้ เหตุการณ์นั้นเหมือนยกแรกครับที่ทางด้านโจนาธานเบตนั้นเริ่มจะตีเริ่มจะจับในตีได้อย่างต่อเนื่องแต่ว่าในช่วงท้ายเกมยอดขุนศึกครับ เปิดตำราศอกซ้ายมาอีกแล้วครับฟันเล่นงานโจนาธานถึงกับสุดเข่าอ่อน ดูภาพช้าครับวงในนี่แกตีสลุดเลยครับทางด้านเจ้าโจนาธานเบตครับจากอังกฤษ นี่ครับตีเน้นเข้าไป แล้วก็พยายามจะบวกครับนี่ครับจังหวะเสยเข้ามาด้วยศอกซ้ายครับโอ้เข่าอ่อนและขาปัดเลยครับในช่วงท้ายเกมยกที่2ที่ผ่านมาเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้สำคัญอย่างยิ่งเพราะยังเหลือเวลาอีก3นาทีครับ
นี่แหละครับเป็น3 นาทีที่น่าติดตามรับชมเป็นอย่างยิ่งครับมาชมกันเลยครับบีบหัวใจไปพร้อมๆกัน
เอาละครับยกสุดท้ายครับ ความมันระดับโลกโจนาธานเดินหน้าเกี่ยวเสียบหน้าเกี่ยวแข้งซ้ายก่อนแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายคืนครับ
สวยงามครับจังหวะเกี่ยวแล้วก้าวเข้าไปเสียบของโจนาธานจับในได้ครับเน้นไปที่วงในครับโจนาธานอาวุธขยันของแกเริ่มทำงานครับ
โอ้นี่แหละครับทุกผู้ชมครับนี่คือมวยเข่าอาชีพที่เป็นนักชกจากอังกฤษนะครับแทงซ้ายเข้ามาโจนาธานโดนแข้งซ้ายของทางด้านยอดขุนศึก โจนาธานไล่จีบวกอีกครั้งครับแล้วขวาในตีตี ตี โอ้ชุดใหญ่ไฟกระพริบอีกแล้วครับวงในของทางด้านโจนาธาน
ขยันเหลือเกินครับวันนี้ครับขยันเติมวงในครับโจนาธานลูกเขาอาชีพนำมาใช้แบบต่อเนื่องครับ
แต่อย่าเพลินนะครับ โจนาธานตีด้วยขวาเสียบด้วยซ้าย เลาะลัดมาตลอดแม่เป็นประเภทงูเหลือมครับจากเกาะอังกฤษครับ
นี่แหละครับลัดล็อกไปเรื่อยยอดขุนศึกตอนนี้ยังหาโอกาสคืนแทบจะไม่ได้ครับเหลี่ยมปั้มของโจนาธานนำมาซ้ายคืนไปครับยอดขุนศึกมาได้2 เม็ดครับ
พยายามจะเตะดักครับ เตะให้เบรกครับแต่ไม่มีเบรกจริงๆครับดูครับโอ้โจนาธานกดตีเป็นชุดอีกแล้วครับ เป็นปืนก็เป็นปืนกลแหละครับ เข่าในของโจนาธานเอาละครับศอกซ้ายของยอดขุนศึกเริ่มทำงานอีกครั้งโจนาธานขวางค้ำแทงขวา แล้วนี่ก็มาอีกแล้วครับโอ้นวดครับ
นี่ครับเด้งไม่เลิกครับท่านโจนาธานวงในจับได้นี่ซอยไม่เลือกเหมือนกันขยันยกขยันซอยครับเดินเข้าไปทีหนึ่งยอดขุนศึกต้องพยายามรักษาระยะห่างครับพยายามยิงหมัดรบกวนเอาไว้
เอาละครับขวาในอีกครั้งโจนาธานตีด้วยขวาเติมด้วยซ้ายลากมาตี โอ้นี่ครับยืนนิ่งเลยครับวงในของทางด้านโจนาธานที่เล่นงานเจ้ายอดขุนศึกเข้าไป
นี่แหละครับไม่มือขืนไม่มีแข่งเรียกว่าไม่มีขัดขืนครับยอดขุนศึกจับในมายกไปเรื่อยครับท่านโจนาธานขยันยกจริงๆครับวันนี้ครับเหลี่ยมปล้ำนี่เหมาตีแต่เพียงผู้เดียว
โอ้โปรโมชั่นเลยครับ นะครับซ้ายยาวๆของยอดขุนศึกเตะซ้ายมาอีกครั้งเริ่มจะเกี่ยวไม่ได้นะครับทางด้านโจนาธาน นะครับขวาในโจนาธานเลาะมาอีกแล้วตีด้วยซ้ายครับ โอ้เหนียวจริงครับ เอาละครับกรรมการพิพัฒน์แยกออกมาอีกครั้ง
โจนาธานเดินต่อครับยอดขุนศึกต้องหาจังหวะยิงมาซ้ายเตะซ้ายพยายามเบรกเกมออกมาครับยังเบรกไม่อยู่แม่เตะก็แล้วขวางก็แล้วครับวันนี้ขวางไม่อยู่จริงๆ
โอ้วันนี้เจอกับความแข็งแรงแข็งแกร่งของนักชกรุ่นพี่ในวัย 30 ปีนะครับจากประเทศอังกฤษ เอาละครับซ้ายอัดเข้ามา มาจะเตะซ้ายโดนถีบครับโจนาธานล้วงลำตัวตีด้วยซ้ายเติม เอาละครับมัดล่างมัดเอวเอาไว้ครับ
วงนอกนี่ปล่อยให้ยอดขุนศึกเตะได้ 2-3 เมตรครับพอถึงในได้เนี่ยเอาละครับโจนาธานโอ้ลูกนี้ถีบยอดขุนศึกหมุนขวางลงไปเลยครับ
เอาละครับเดินหน้าต่อครับธนาโอ้โหต่อยลมครับโดนถีบแต่ยังเติมด้วยแข้งซ้ายได้อยู่ครับ เอาอีกแล้วครับ ครบ3ยกเรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชมครับ ผู้เปิดหัวของรายการครับในรุ่นพิกัด 67 กิโลกรัมเกมการชกระหว่างนักชกไทยกับนักชกจากประเทศอังกฤษครับ โอ้เปิดหัวคู่แรกก็ได้เลือดแล้วครับท่านผู้ชมครับแล้วที่สำคัญทั้งมันทั้งสนุกด้วย นี่ครับจังหวะของโจนาธานเบสจากอังกฤษครับนักชกในมุมน้ำเงินพยายามจะเล่นงานไปที่วงในครับ พยายามจะจับพยายามจะมุดมัดเพื่อที่จะตี ถึงแม้ว่ายอดขุนศึกนั้นพยายามจะวางแข้งและฟันศอกนะครับ แต่ว่าโอ้โหเจอวงในเหนียวเหนียวไปแบบนี้เนี่ยถึงกับกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยครับ ครับเตะซ้ายหลุดครับเจอถีบหงายท้องเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเปิดหัวรายการผลจะออกมาอย่างไรไปลุ้นกันครับ
What a fight, ladies and gentlemen. And now before we go to the judge decision, let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ Bonus for blue and red corner. Max Muay Thai Facebook Page.
The reach 90 degrees, so they both receive our bonuses 5,000 baht each. เอาละครับรางวัลโบนัสครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนนั่นคือรถขุดคูโบต้ามืออาชีพเพื่องานก่อสร้าง Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, Jonathan Betts.
Fight Super Bonus.